สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's Up เชียงใหม่ หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะคะ คนดีคนเดิม แล้วก็ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรธเนศเจริญเมืองของเราในวันนี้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 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาคุยถึงเรื่องราวของตระกูลตระกูลหนึ่งอาจารย์ ที่มีเป็นเหมือนกับตระกูลทรงอิทธิพลในจังหวัดเชียงใหม่ใช้คำนี้นะคะ จริงๆในโลกใบนี้มันก็มีหลายตระกูลนะอาจารย์ที่แบบเป็นตระกูลอันมีชื่อเสียงอันโด่งดังนะคะ ถ้าอยู่อเมริกาเราก็จะนึกถึงตระกูลเคนเนดีนะคะหรือว่าอย่างบุชนะคะในสมัยนี้ก็อาจจะเป็นคลินตันด้วยนะคะ ถ้าเป็นในยุโรปตระกูลไหนดีคะอาจารย์ในยุโรป
ยุโรปเหรอ
อืม
ยุโรปก็ตระกูลนั่นเลยตระกูล
เดิมเมดิซี่อ่ะเนาะอาจารย์เออเมดิซี่นี่คือแต่ว่าเป็นยุโรปสมัยเก่าแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราก็นึกถึงเชียงใหม่เนี่ย เราจะไม่นึกถึงตระกูลนี้ไม่ได้จริงๆมีมีหลายตระกูลเดี๋ยวเราไปทีละประเด็น เราเอาตระกูลนี้ก่อน นิมมานเหมิน
มาจากภาษาจีนชื่อว่านิมแฮหมิน
นิม
แฮหมิน
แห่ละคะ
ว่ากันว่าอย่างนั้นนะนิมแฮหมิน
นิมแห่มิน
เขาก็เลยดัดแปลงมาเป็นภาษาไทยไงนิมมานเหมิน
นิมมาน แต่มันเพราะมากนะอาจารย์เนาะจากนิมแห่หมินเนาะ
คือเส้นนิ้มไงเส้นนิ้มอ่ะ
โอ้มีด้วยเหรอคะแซ่นี้ไม่รู้เลย
เส้นนิ้มอ่ะ
อ๋อ
เส้นนิ้มนิ่มซี่เสียงไง
อ่าอ๋อแสดงว่าในภาคเหนือได้มีตระกูลประมาณ
อ่าเห็นไหมนิ่ม เดียวกัน นิ่มเนี่ยนิ่ม
อันแซ่นิมไม่เยอะนะคะ
แล้วก็แฮมินก็เป็นชื่อชื่อชื่อต้นไงชื่อต้น
อืม อยากรู้จังเลยอาจารย์ว่าอย่างของนิมมานเหมินนี่เขาเป็นมาจากจีนทางไหนคะอาจารย์
เท่าที่ทราบเขาเป็นแต้จิ๋วนะครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินทางมา จากกรุงเทพบอกว่าเป็นทีมทำงานอยู่ในสมัย พระเจ้าตากสิน
อ๋อ
มหาราช นะครับ
คือเข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว
ที่ ตอนนั้นในตอนนั้นนะครับแล้วทีนี้เมื่อมีเมื่อพระเจ้าตากสินถูก
อืม
ลงโทษใช่ไหมครับ คนที่ทำงานกับท่านนี่ก็แตกสานซ่านเซ็นอย่างเช่นพระเจ้าพิชัยดาบหักใช่ไหมฮะก็ประกาศเลยว่าฉันเกิดมามีเจ้านายองค์เดียว
อืม ค่ะ โอ้โห
เพราะนั้นก็ยอมสละชีวิตไม่ขอรับใช้คนอื่น
อืม
นะทีนี้แต่คนอื่นไม่ไม่ขออยู่ต่อก็หนีครับแตกสานซ่านเซ็นตระกูลนิมมานเหมินก็ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือนะขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งมาอยู่ที่ป่าซางลำพูน
โอ้โหนั่นนั่นก็เหนือมากนะป่าซางนี่คือสมัยนั้นก็เป็นป่าจริงๆอืม
หยุด นะขึ้นมาอ่ะ ใช่ใช่ป่าซาง ป่าซางต้นซางเยอะป่าซาง แล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อเชียงใหม่เริ่มการค้าขายคึกคักการค้าขายคึกคักของเชียงใหม่ก็มันมาจากการที่เชียงใหม่เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง สินค้าจากชายทะเล
อืม
เมืองมะละแมงมะละแมงครับ
พม่าอ่า
วิธีไปก็คือล่องน้ำปิงไปจนถึงเมืองตาก นะครับแล้วก็ขึ้นบก
ค่ะ
แล้วก็ลุยไปอีกสองร้อยกว่ากิโล
โอ้โห
ก็จะถึงชายทะเล
ใช่ ทำไมมันไกลอย่างนี้อ่ะสมัยก่อนนี่
ก็ข้ามหอยข้ามห้วยผ่านเมียวดีนะไปถึงนั่น
อืม
แล้วก็ถึงมะละแมงซึ่งเป็นเมืองท่าใหญ่สวยงามมากแล้วก็อยู่ตรงปากแม่น้ำสารวิน
อืม
สวยมากสีเขียวมรกตนะครับทีนี้ ด้านหนึ่งสินค้าจากทะเลขึ้นมาอีกด้านหนึ่งสินค้าจากจีนลงไปนี่นะการพบกันระหว่างสินค้าในแผ่นดินใหญ่ กับการพบกันกับสินค้าจากทะเลมาเจอกันทีนี้พอการค้าขายที่เชียงใหม่เริ่มเติบโตในตอนนั้นเพราะอะไรครับเพราะตอนนั้นอังกฤษเริ่มเข้ามาแล้วที่มะละแมง มาคือมะละแมงเดิมนี่น้องหมีต้องทราบนะครับมะละแมงเดิมมันไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ เมืองเล็กมาก
อืมอ้าวเหรอคะ
เมืองใหญ่กว่านั้นชื่อมัตมอตมะ มอตมะ
โอ้แต่ชื่อนี้ไม่ได้ยินนานแล้วเนอะอาจารย์เนาะมาแล้ว
มอตมะเป็นเมืองของมอญนะฮะอยู่เหนืออยู่เหนือมะละแมง
อืม
แต่อังกฤษเนี่ยดูแล้วจุดที่มะละแมงตั้งเนี่ยคือเขาอังกฤษเขาเก่งเรื่องเมืองท่าใช่ไหมเขาดูแล้วจะเท่กว่าเขาก็ไปสร้างเมืองใหม่ชื่อมูลแมงมูลแมงมูลแมงซึ่งพวกเรามาเรียกมอตแมงบางคนเรียกว่ามอลำแยงมอลำแยงก็มอลแมงนั่นเองนะ
อืม โมระแมง ค่ะ
คนไทยเรียกมอลแมงนะครับทีนี้จากนั้นเนี่ยสินค้าก็ขึ้นมาหากันหนึ่งในนั้นมีนักสำรวจคนสำคัญที่อังกฤษส่งมาชื่อว่าดรเดวิดริชาร์ดสัน
อืม
นะครับท่านผู้นี้อังกฤษส่งมาเพื่อมาดูลู่ทางการค้าในแถบนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือเป็นไปได้หรือไม่จะทำทางรถไฟจากมะละแมงผ่านตากลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายแล้วขึ้นไปจีน
อ๋ออุ้ยคิดตั้งแต่สมัยนู้นแล้วอืม
ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมาสำรวจนะครับทีนี้สินค้าก็เริ่มทยอยมากขึ้นพี่น้องตระกูลนิ่มตรงนี้ก็เลยคิดว่าอืมขึ้นเหนือมาอยู่เชียงใหม่ดีกว่าก็เลยมาเชียงใหม่ นะทีนี้ตรงเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับถ้าถ้าเราอยู่ตรงตลาดวโรรสน่ะน้องมีทราบไหมครับน้ำปิงมาจากเหนือเนี่ย
อืม อืม
มันจะเอียงเอียงมาทางขวา น้ำมันจะกระแทกที่บริเวณฝั่งตลาดวโรรส
มีกระแทกอย่างนี้ด้วยเหรออาจารย์
กระแทกคือมันเอียงมาไงกระแทกชนฝั่งอะนะครับผลก็คืออีกด้านหนึ่งเงียบน้ำเรียบร้อยเลยไม่มีไม่มีโดนกระแทกเลย
อ๋อน้ำ อืม
มันก็เลยเป็นท่าเรือนิ่งสนิทได้เพราะนั้นสินค้าจากกรุงเทพขึ้นมาเนี่ยก็เลยไปจอดที่ท่าฝั่งตรงข้าม ซึ่งอยู่หน้าวัดเกต
อืม
ก็เลยเป็นท่าวัดเกตบริเวณนั้นก็เลยเป็นที่อยู่ของคนจีนจำนวนมากมาอยู่อาศัยกันเพราะอะไรครับขนสินค้าขึ้นมาแล้วก็ถ่ายสินค้าลงที่นั่นแล้วก็เอาสินค้าลงเรือลำเล็กแล้วก็ว่ายตัดน้ำปิงมาขึ้นฝั่งที่ตลาดต้นลำไยและตลาดวโรรสเพื่อขนสินค้าเหล่านี้ไปขายให้กับคนรวย
อืม ค่ะ อืม
ในพระนครก็คือในกำแพงเวียงเชียงใหม่
อื ม
เพราะคนมีตังเจ้าใหญ่อยู่เจ้าใหญ่นายโตอยู่แถวนั้นหมดเลยนี่เพราะนั้นตระกูลนิมมานเหมินก็ขึ้นมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเริ่มปักหลักลงรากที่นั่นแล้วก็ตั้งร้านขายของขนสินค้ามาจากทางใต้แล้วก็ขายที่นี่แล้วก็รับสินค้าจากทางเหนือลงไปขายข้างล่าง
อืม
ทีนี้ต้นตระกูลของเขาเนี่ยถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยนะท่านเป็นคนที่เก่งมากในทุกๆเรื่องเลยครับซ่อมนาฬิกาเป็นอะไรที่เป็นไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยนะครับเครื่องกลอะไรต่างๆท่านซ่อมเป็นหมดเลย
อืม
ปั๊มสูบน้ำอะไรท่านเป็นหมดเลยนะครับพอของเหล่านี้ท่านเป็นเนี่ยนะครับท่านก็พัฒนาอีกเรื่องขึ้นมาเพราะตอนนั้นมีคนญี่ปุ่นมาตั้งร้านถ่ายรูปท่านก็เอาบ้างถ่ายรูปด้วยแล้วท่านก็เลยกลายเป็นตั้งร้านอเนกประสงค์คือมีทุกอย่างฐานะก็ดีขึ้นนะครับเพราะทำเป็นทุกอย่างนี่นะครับในตอนนั้นเอง
อืม
สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก็เกิดกบฏขึ้นที่เมืองเชียงใหม่ชื่อว่ากบฏพญาผาบภาษาภาษาภาคไทยภาษาไทยก็คือปราบ
ปราบ
เป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งกำนันในเวลานั้นคือพญาปราบเกิดกบฏพญาปราบขึ้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ใกล้ๆมหาลัยแม่โจ้ ถามว่าทำไมจึงเกิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเดิมการเก็บภาษีชาวบ้านเนี่ยเขาเก็บเป็นภาษีผลิตผลที่บ้านน้องหมีปลูกต้นทุเรียนสิบต้นเราจะเก็บร้อยชักสิบก็คือหนึ่งต้นเป็นของรัฐมีไข่ร้อยลูกผมก็เก็บคุณมาสิบลูกทีนี้ในยุครัชกาลที่ห้าเกิดขึ้นสองสี่สามศูนย์รัฐบาลไทยต้องการเงินมากก็เลยประกาศให้เปลี่ยนเป็นเก็บเป็นเงิน
อืม โอ้โห
เท่านั้นเองครับ
โอ้โห
เท่านั้นเองครับ
เกิดเลย
พอทหารมาเก็บภาษีเจ้าภาษีนากรมาเก็บภาษีชาวบ้านไม่มีจ่ายก็เลยจับชาวบ้านไม่มีจ่ายมัดแล้วก็ตากแดด
ฮะ ฮะ
ตากแดด
ทำไมโหดจังเลยอาจารย์
ตากแดดตอนเที่ยงวันบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามถอดเสื้อ
ตากแดดโอ้ยจะเป็นลม โอ้ย
มัดตากแดดนะครับแล้วก็โบยด้วยโบยด้วย
เป็นวิธีการที่โหดมาก
นะ ไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็ไม่มีอ่ะ
โอ้ตากแดด
ผลิตผลไม่เอานะทีนี้พญาผาบเป็นกำนันเห็นเขาก็ทนไม่ไหว
อืม
ก็เลยชักดาบออกมาไล่ฟัน
เจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงาน
อ่าอืม
ก็เป็นไปตามกฎหมายเลยผู้ใดทำร้ายเจ้าพนักงานของรัฐ
เรียบร้อย
ผู้นั้นเป็นกบฏต่อรัฐพญาผาบก็เลยกลายเป็น
อืม
accidental hero เอ้ย accidental rebel เป็นกบฏโดยไม่ได้ตั้งใจ
แต่ด้วยเหตุผลเนี่ยมันมีข้อรองรับที่ดีนะอาจารย์
อืม
เอาคนมาปิ้งอ่ะเป็นเราเราก็อืมนะ
อ่า อ่า ทีนี้ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็นำโดยเจ้าวาดวัดสันประสัก
เจ้าอาวาส
วัดสันประสักนำเลยทนไม่ได้เนี่ยก็ทำพิธีปลุกเสกเพื่อให้ฟันไม่เข้าอ่ะมีอาคาคม
ค่ะ อืม อาคมอ่ะเนาะมีอาคมอ่ะ
ฝึกซ้อมกันในวัดเลย
โอ้โหอาจารย์อยากจะเศร้าลิ้นนะ
โอ้ใหญ่โตมากเลย มีเอกสารเขียนเลยอ่า
โอ้โห
แล้วก็มีเอกสารเขียนแล้วพญาปราบเนี่ยก็เขียนคัมภีร์ใบลานอ่ะไม่ใช่คัมภีร์ใบลาน
ค่ะ
จดหมายจดหมายนะถึง รู้สึกจะชื่อคูหามั้งนะอยู่เมืองใกล้ๆเนี่ยในเขตอำเภอดอยสะเก็ดสันกำแพงสารภีบอกว่าเราจะจับอาวุธขึ้นสู้กับเจ้าภาษีนากรชาวจีนและทหารจากสยามเพราะสองคนนี้จับมือกันไงเพื่อปราบประชาชนไงเราจะสู้นัดเจอกันวันที่ยี่สิบสามกันยายน
อืม โหอาจารย์
สองสี่สามสอง
อาจารย์จะความทรงจำแม่นอะไรขนาด
ทีนี้ทีนี้สองสี่สามสองนะครับนัดเจอกันปรากฏว่าช่วงสิงหากันยาเนี่ยมันเป็น deep rainy season ฤดูฝนอันโหดร้ายฝนก็ตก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 หลายทีมไม่มาตามนัดเพราะฝนหนักมากแล้วฝนตกแล้วเป็นไงครับน้ำท่วม
ค่ะ อ๋อ
แม่น้ำท่วมทั้งนั้นเลยมาไม่ได้นะฮะทีมพญาผาบยกทัพมาก็เลย มารบกับทหารที่นี่แล้วตอนนั้นเป็นไงน้องหมีจำได้ไหมท่าวัดเกตเนี่ยเป็นท่าที่มีคนจีนเยอะที่สุด
อืม
นี่แล้วตอนนั้นทราบไหมครับ วัดที่สวยที่สุดในเชียงใหม่ตกแต่งงดงามที่สุดรวยที่สุดคือวัดเกต
อืม
ตอนนี้ยังคงริ้วรอยความงดงามมากก็เพราะว่ารวยจากการค้าขายก็เอาเงินไปบริจาควัดนี้เป็นศรัทธาวัดนี้ พวกเขาก็อพยพข้ามน้ำปิงมาอยู่วิทยานนท์ช้างม้อยและท่าแพ
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้น
อันนี้ก็เป็นแหล่งคนจีน
ใช่
อืม
ตอนนี้ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็คนจีนอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับแล้วตระกูลนิมมานเหมินเนี่ยก็ย้ายมาสร้างตึกอาคารตึกหลังแรกของเมืองเชียงใหม่
อืม
ที่บริเวณสี่แยกถนนวิทยานนท์กับถนนท่าแพเห็นไหมคืออาคารอนุสารสุนทรไง
อืม
คือท่านผู้นี้เก่งมากเนี่ยรับใช้รัฐบาลทำงานได้ดีใช่ไหมครับก็เลยได้เป็นหลวงอนุสารสุนทรแล้วก็เป็นต้นสกุลชุติมานะชุติมา นามสกุลเดิมแซ่แต่มาเป็นชุติมาทีนี้ญาติพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละมีอีกสายหนึ่งมาด้วยกันนี่แหละนะครับมาตั้งนามสกุลนี่นิมแหมินไงเป็นนิมานเหมินแต่ชุนเฮงเนี่ยที่มาเป็นอนุหลวงอนุสารสุนทรเนี่ยสร้างตึกหลังแรกขึ้นที่สี่แยกเวลานี้ยังอยู่
อืม อืม อืม
สง่างามสวยมากตรงสี่แยกวิทยานนท์ท่าแพนะครับแล้วก็ ขายกิจการทุกอย่างแต่ที่ดังมากสุดก็คือถ่ายรูปซ่อมวิทยุซ่อมอะไรต่างๆเหล่านี้เครื่องจักรกลทั้งหมดเก่งมากไม่นานมานี้ก็มีงานรำลึกหลวงอนุสารสุนทรด้วยการเอาภาพทั้งหมดที่ท่านถ่ายเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะมาเป็นหนังสือชื่อว่าเชียงใหม่ในอดีตภาพสวยมากสวยมาก
อืม เข้าใจว่าอันเนี้ยน่าจะมีขายที่ร้านเหล้านะเผื่อใครสนใจไปซื้อประมาณนั้นนะแต่ว่าลองไปดูมีหลายเล่มเหมือนกันที่เราเคย
ใช่ ใช่ เป็นไปได้ประมาณนี้แหละเล่มใหญ่มากปกแข็งภาพสวยมากของอดีตครับทีนี้คุณพ่อ
อืม
หลวงนุสารสุนทรเนี่ยท่านก็แน่นอนแล้วครับรู้กันอยู่แล้วก็แต่งงานกับสาวเชียงใหม่คุณแม่จันเที่ยงซึ่งตอนนั้นอย่าถามนามสกุลเพราะยังไม่มีนามสกุลนะฮะ
คนไทยเริ่มมีนามสกุลเป็นหลักเป็นแหล่งคือสมัยรัชกาลที่หก
หก
อ่าก่อนนั้นนั้นก็เรียกนายจันหนวดเขี้ยวอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหมท่าน
วิธีจำปีพศ นามสกุลเมื่อไหร่จำง่ายมากเลยครับ
ค่ะ
สองสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สองสี่ห้าหกนั่นคือปีแรกที่คนไทยมีนามสกุลใช้จำง่ายมาก
แต่ก่อนก็จะเป็นนายธเนศเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ธเนศบ้านไหนธเนศบ้านห้วยแก้ว
อ๋อ
เพราะถ้ามีธเนศหลายคนใช่ไหมน้องหมีน้องหมีไหนน้องหมีวังสิงห์คำนะเพราะน้องหมีอีกคนอ๋อน้องหมีสันปะคอยนี่
อ๋อ <laughs> จริง
ท่านแนะนำกันเออก็เพราะมันมันก็มีคนแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม
ทีนี้ตระกูลนี้ก็คุณพ่อหลวงนุสารสุนทร คุณแม่แม่คำเที่ยง
อืม
นะครับแต่งงานกันแล้ว ก็มีลูกสาวกับลูกชายสองสามคนมั้งแต่ลูกสาวที่เด่นมากเนี่ยชื่อนางสาวกิมฮอชุติมาซึ่งก็ไปแต่งงานกับญาติห่างๆกันเนี่ยชื่อนายกีนิมานเหมินนายกีเป็นลูกเขยของหลวงนุสารเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่คนแรกที่เดินทางไปเรียนอัสสัมชัญที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากเด็กสมัยนั้นนะครับก็กลับมาแต่งงานกับนางสาวกิมฮอแล้วก็มีลูกออกมาหกคน
อืม
ชายสี่หญิงสองเรียงตามลำดับนายไกรศรีนิมานเหมินนายพิสุทธิ์นิมานเหมินนายเรืองนายอันนิมานเหมินลูกสาวสองคนนางสาวแจ่มจิตนิมานเหมินแล้วก็นางสาวอุ่นนิมานเหมิน
อาจารย์นี่
หกคน
เล่าได้เยี่ยงเป็นตระกูลนิมมานเหมินเลยนะแต่อาจารย์เป็นธเนศเจริญเมืองนะคะอ่าในในหกคนนี้เติบโตไปไงบ้างอาจารย์
อ่า ก็ อ่า หกคนนี้ก็เฉียบขาดมากครับคือว่าเพราะคุณพ่อเป็นคนเชียงใหม่คนแรกที่พูดภาษาอังกฤษได้พอจบจากอัสสัมชัญมานะครับก็มาทำธุรกิจที่เชียงใหม่สืบทอดร้านอนุสารของพ่อตา
อืมอาสามอ่าค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วแม่ก็เก่งมากคือนางกิมฮอนิวันไหมินนี่ก็ดูแลอบรมเลี้ยงดูลูกอย่างดีฐานะทางบ้านก็ดีสมองก็ดีส่งลูกชายสี่คน ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศไกรศรีนิมานเหมินก็นั่งเรือไปเรียนปริญญาตรีและโทจบมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อือหือ
บริหารธุรกิจเป็นมหาบัณฑิตด้าน
คนแรก
บริหารธุรกิจคนแรกของประเทศไทยตอนนั้นกลุ่มคนกรุงเทพยังไม่ประสีภาษาเลยว่าเฮ้ยไอ้
อืม
เอ็ม บี เอ นี่มันคืออะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> นี่ มาแล้ว
ไกรศรีมาแล้วกลับมาครับ
<laughs> โอ้โห
กลับมาสองสี่เก้าแปดนะครับ
ค่ะ
คนที่สองพิสุทธิ์นิมานเหมินท่านผู้นี้ไปอังกฤษแล้วก็ไปจบด้านเศรษฐศาสตร์ London School of Economics
โอ้โห
นี่คือคนที่สองครับพิสุทธิ์นิมานเหมินนะครับ
อือหือ ค่ะ
จบโทแล้วกลับมาแล้วต่อมาก็ได้มาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
สมควรค่ะสมควรนะคะอ่ะ
อ่าทีนี้ คนที่สามครับเรืองนิมานเหมิน คนนี้ไปจบด้านวิศวะเยลตรีโท
โอ้โห โอ้ย
นะครับตรีโทนะครับแล้วก็กลับมาก็มาทำธุรกิจที่เชียงใหม่ภายหลังจึงได้เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่
อาจารย์ อืม
คนที่สี่อันนิมานเหมินคนนี้ชอบขีดขีดเขียนเขียนมากวาดรูปนะครับไม่ใช่ขีดเขียนนิยายนะครับก็เลยไปเรียนด้านสถาปัตย์แล้วก็จบผังเมืองปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
โอ้โหอาจารย์
นะครับแล้วกลับมาแล้วก็ไปรับราชการที่กระทรวงมหาดไทยและต่อมาก็ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ
ครับ คนที่ห้าแจ่มจิตรลาวัฒน์คนนี้จบอักษรศาสตร์จุฬาเก่งภาษาอังกฤษด้วยครับเก่งมากนะครับแล้วคนที่หกก็อุ่นชุติมาจบบัญชีจุฬา
โอ้โหอาจารย์
ก็เรียกว่าเป็นมหาลัยยอดเยี่ยมของโลกทั้งหกคน
แต่มีข้อสังเกตนิดเดียว
คือ
ผู้หญิงไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศอาจารย์
อ่า อ่าคือไม่ไม่ได้ไปไม่ใช่พ่อแม่ไม่ไว้ใจครับเป็นลูกสาวสองคนสุดท้องจบตรีแล้วก็ต่อเมืองนอกโทปรากฏว่ากำลังเตรียมตัวจะไปพร้อมกันเพราะพ่อแม่ก็เป็นห่วงใช่ไหมอ่าจบโทแล้วไปด้วยกันสองคนนี้ปรากฏว่าสองสี่แปดแปดเกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดีนางสาวแจ่มจิตกับนางสาวอุ่นชุติมาก็เลยอดไป
อดเลย โหนี่ชะตาชีวิตคนเนาะพี่ๆไปมา
ครับ ที่จบโทต่างประเทศทั้งสี่คนน้องสาวสองคนสุดท้องไม่ได้ไปอย่างว่านะครับ
แหม แต่เราก็พอเห็นภาพว่าเป็นตระกูลนิมมานเหมินที่โอ้โหอาจารย์
ที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง
โปรไฟล์แต่ละคนนี่คือแรงมากเนาะ
โดดเด่น ร้ายกาจมาก ร้ายกาจ
แรงมาก
แล้วผมก็เรียนให้ให้น้องมีและท่านผู้ฟังทราบด้วยครับผมเจอทุกทุกท่านเลยนะครับยกเว้นนายกเรืองนิมานเหมินเพราะตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ละท่านเฉลียวฉลาดพูดเก่งภาษาเหนือเรียกว่าเป็นจะเป็นนะคือเป็นทางการ
ทั้งหกท่าน อืม
get to the point ตรงประเด็นคือเก่งเก่งมากแล้วก็หัวเราะเริงร่าบุคลิกน้ำใจไมตรีดีมากเป็นกันเองยอดเยี่ยมมากทั้งหกคนเลยเก่งมาก
อ๋อ ดีมากอืม ดี เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของตระกูลนิมมานเหมินแบบเบื้องต้นนะคะโหเป็นไงฟังแล้วทุกท่านรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยอาจารย์จากเรื่องราวของหลวงอนุสารสุนทรนะคะมาแต่งกับตระกูล
เบื้องต้น อืม นางสาวกิมฮอนิมานเหมิน
นางสาวกิมฮอนิมานนิมมานเหมกลายเป็นตระกูลนิมมานเหมินอ่านะคะ
มาเป็นนิมานเหมิน ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะพาไปพบกับเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เมาส์กันนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณแม็กซินยู
ว่ากัน
School of Lifelong Education เพราะทุกคนคือผู้เรียนมาเรียนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องหมีและอาจารย์ธเนศต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ